เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Minecraft นะฮะ วันนี้อ้าว วันนี้ผมก็มีคนมาเล่นด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยว ฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่งฮะทับคิว ทับ K L ทับ อยู่ไหนล่ะเจ้าน้องบี ผมก็ มีคนมาเล่นด้วยฮะนั่นก็คือน้องของผมเอง บีมอยู่ไหน อยู่ไหนบีม อยู่นี่บอก ไม่ต้องมาแอบนี่ฮะ Beerking Channel มาฮะ แล้วก็คราวนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันฮะ
สร้างบ้านกัน สร้างบ้าน
บีมตัดไม้คนละ24จะให้ถึง24นะ เพราะว่า เราจะไปสร้างบ้านตรงไหนดี ฮ่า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  ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดแข่งกันตัดไม้ฮะท่านผู้ชมใครถึง26ก่อน เฮ้ยไม่ใช่64ก่อนคนนั้นชนะนะฮะ ใครตัดถึงก่อนนะใครตัดถึงก่อน ใช้มืออย่างเดียวในการตัด ท่านผู้ชมจะ เชียร์ใครก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ อุ้ยมาแย่งกูตัดไม้ไอ้น้องชาย เอาละฮะตอนนี้ผมได้18แล้ว19 20 30คือตรงน้ำ อ๋อ ใครถึงก่อนกันนะฮะ ตึงดึงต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 ึงดึ ตอนนี้ผมได้32ฮะท่านผู้ชม ใครจะถึงก่อนกัน อุ้ยทำไมต้นไม้ต้นนี้สูงจังเลยวะ ฉันไม่ยอมแพ้โอ้ย อันนี้ได้38แล้ว39 40แล้วฮะท่านผู้ชม 41 12อ๋อฮะตอนนี้น้องผมกำลังได้30อยู่นะฮะท่านผู้ชม ผมว่าผมมีโอกาสชนะแน่ๆ ฮ่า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  โอ้ลิงช
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพีช่องเจ็ดสีนะครับร่วมกับนครหลวงโปรโมชั่น พาผู้ชมมาที่เวทีมวยชั่วคราวอาคารอเนกประสงค์นะครับ วัดเกิดการอุดมตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีไปชมการถ่ายทอดสดมวยโลก
ตึ๊บตึ๊บ โตโตโย โย โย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 
ในศึก 150 พลังชาติสถานโลก
โย โย
โดยมีการชกชิงแชมป์ของ WBC เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท
โย ตอนนี้ผมกำลังจะถึง 60 ถ้าผมถึงผมก็ได้เป็นผู้ชนะ
ระหว่างแชมป์ชาวไทยกับรองแชมป์ชาวอินโดนีเซียเป็นคู่เอกวันนี้นะครับ แล้วก็ในวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับว่าจะมีแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยของเรา
ตัดไม้ทำลายป่าฮะ
ก็คือศรีสะเกษนะครับนครหลวงโปรโมชั่น
แข่งกันตัดไม้
จะมาชกเพื่อเตรียมความพร้อม 3 ยกนะครับ เราก็เป็นแชมป์
บีไม่พูดเลยล่ะบีม
ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก WBC โดยชนะโอมันกอนอาเล็กไปอย่างพลิกล็อกล็อกขาดลอยนะครับ
ตอนนี้น้องผมกำลังใช้สมาธิในการตัดต้นไม้อยู่
วันนี้จะชก การเหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
ยังไงก็แพ้ฉันอยู่ดี
3 ยกนะครับ แล้วก็คู่แรกวันนี้
โอ้ย หยุดเตะ
เป็นการ ชก
ยาฮ่าฮ่าปะปะ
เพื่อวัดสมรรถนะของดาวรุ่งชาวไทย
ฮิ ฮิ ปับปับ
คู่นี้ชกกัน
โย
ระหว่างมุมแดงนะครับ
โยอุ้ย
รองแชมป์
61แล้ว
ชาวไทยชั่งได้ 112 ปอนด์วันนี้ พงศักดิ์เล็ก
12
นครหลวงโปรโมชั่น
13
มุมน้ำเงิน รองแชมป์ชาวไทยเหมือนกันชั่งได้ 113 ปอนด์
64อ่ะผมเป็นผู้ชนะแล้ว
เพชรตาบุญ
ตอนนี้ผมก็ตัดไปฮะเพราะว่า
โมทนาคานีลาดสวาย
เสียดายไม้
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่วิรัต
เอาละฮะ
กตศิลา ก่อนการชกในวันนี้นะครับรายนามผู้ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขัน
เอ้ย
โดยมอบผ่านประธานบริการจัดการแข่งขันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับ
พอ แค่นี้แหละ เฮ้ยจะช้าแล้วนี่หว่า
ดร.วีรศักดิ์ฮาดาดังมีรายนามต่อไปนี้นะครับ
ผมก็ขอทำเซตศูนย์ก่อน
รายแรกวันนี้นะครับสจ.เตือนใจทรงไตรนะครับ
ทำเซตศูนย์
ประธานสภาอบจ.อ่างทองวันนี้มอบ
เฮ้ย
วันนี้
วิธีทำให้ตายของเด็ก
10,000 นะครับ ต่อไปก็คุณชนิดานะครับโรมจันทร์
เกม
ห้างส่วนจำกัดอรกัญญานะครับ 10,000ต่อไปก็คุณนิพนธ์แก้วธรรมรองนายกอบต.คลองสาม
รีเวอร์
10,000คุณไตรสอนนะครับธีระตระกูล วันนี้ก็ 10,000นะครับที่ปรึกษาอบต.คลองสามด้วย แล้วก็คุณสมศักดิ์นะครับใจแคล้วอดีตสสปทุม 10,000คุณนพนันท์นะครับหนูเจริญสอบต.หมู่ 2 5,000 บาทคุณไพโรจน์ประจักษ์แจ้งสอบต.
PVP อ่ะฮะ
หมู่ 10 5,000 บาทเหมือนกัน
ไหนดูซิว่ามันต่อยกันได้เปล่า
แล้วก็คุณเฉลานะครับศรีชมสอบต.หมู่ 11 5,000 บาทคุณสมชายยิ้มแย้มสอบต.หมู่ 12 5,000 บาทแล้วก็หมู่บ้านพันล้านนะครับคลองสามเฮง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 อีก 5,000 บาทนะครับมอบผ่านประธานบริการวันนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วชมการชกของมวยคู่แรกได้เลยครับ
ตัดมันยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
มาฮะเราจะไปสร้างบ้านกัน
ช่องเจ็ดสี ร่วมกับ บริษัทนครหลวงโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดนี่คือศึก M150 พลังกำปั้นสถานโลกนะครับ สดจากอาคารอเนกประสงค์วัดเกิดการอุดม
โย โยโย
อยู่ในตำบลคลองสามอำเภอ
โย สร้างอยู่แถวไหนดี
เขาเรียกค่ำหรือมืด
คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
เช้า
เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
อะไรคือค่ำหรือมืด
นครหลวงโปรโมชั่น
ไอ้เหี้ยกูก็งงอยู่สัตว์
จะชกอุ่นเครื่องกับนักชกที่เป็นนักชกไทยครับนามว่ายิ่งคชซาอุ
มาฮะเราจะไปสร้างบ้านตรงไหน
มงทนาคันที่ราชสวายครับคือจบของเขานะครับไปที่
ข้าไม่รู้ว่าข้าอยู่ไหน ช่างหัวมัน
ทับ TP
กำหนดไว้ 6 ยกครับคุณชัยรัตน์ครับ ก็เป็น รองแชมป์ WBC เอเชียครับรุ่นไลท์เวท เป็นนักมวยที่มีพลังกำปั้นค่อนข้างจะหนักครับคงศักดิ์เล็ก กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีวิรัตตตศิลานะครับ
เบียร์
วันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.วิรัตศักดิ์ฮาดดานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันและก็อีกหลายๆท่านครับเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปครับคุณชัยรัตน์ครับ
ส่วนท่านประธานจัดการแข่งขันนั้นท่าน กำนันตำบลคลองสามนะครับ
ครับ
เป็นกำนันสถาพรมาทรัพย์ขอบคุณครับกำนันครับ
ยกแรกครับคู่อุ่นเครื่อง6ยก แล้วก็คู่ชิงเข็มขัดนั้น115นะครับเป็นนวพลกับนักมวยอินโดนีเซียคู่ที่3ห้ามพลาดครับดูขวัญใจชาวไทยคนล่าสุดครับ เจ้าแหลมครับ
พี่วับไปหาบีมหรือบีมวับมาหาพี่
แชมป์โลกหมาดๆครับศรีสะเกษจะมีกำปั้น3ยกนะครับ
อย่าว่ามาหาหนู
ก่อนที่จะไปซัดกับโรมันกอนซาเลสอีกครั้งหนึ่ง
สร้างตรงไหนตรงนี้ไหม
ติดตามนะครับผลงานของ
มีแกะด้วยไปฆ่าแกะบีม
ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นหลังจากที่ได้เป็นแชมป์โลกแล้วก็มีคิวที่จะต้อง เจอกับคมศักดิ์นะครับ
หนูอยู่ไหนนี่
ในการ return match กันอาจจะไปที่ต่างประเทศนะครับคราวนี้
เดี๋ยวติดตามนะครับในช่วงเดือนกันยายนนั้นแน่นอนแล้วครับแต่ว่าวันเวลารออีกนิดหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานวงการกำปั้นบ้านเราให้คึกคักมากเลยครับทางด้านของศรีสะเกษ
โอ้ชุนทานตะวันเต็มเลย
นี่ก็เป็นน้องร่วมค่ายครับที่เป็นดาวรุ่งกำลังแรงขึ้นมาครับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น ด้านล่างคือสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์มุมเดิมครับไม่หนีไปไหนครับ ห่วงยิ่งกว่าจงอางหวงไข่ครับนักมวยในค่ายแต่ละตัวแต่ละลาย ด้านล่างก็ยังมีเสี่ยป๊อปนะครับคุณโชคชัยพิจิตรพุทธินันท์ เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมคนล่าสุดนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับชาวไทยอย่างภาคภูมิใจครับ
สร้างตรงไหนตรงนี้แหละ เอาละ
ยกแรกครับใจเย็นครับคุณชัยทัศน์
ได้เวลาสร้างบ้าน
ถ้าว่า
อือ
หือเยอะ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 มากเลยฮะ
มาด้วยครับ
อ้า ยา
วันนี้ก็มาด้วยครับเกาะติดสถานการณ์ครับอุตสาหกรรมในครอบครัว
อู้ เจ็ดเป็ด
ครอบครัวนะครับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น
จ๋า
คุณพ่อนี่เกาะติดอยู่เหมือนกันครับ
อ้า
ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจครับลูกไปไหนไปด้วย เอาครับไทยกับไทยไม่เสียดุลการค้าครับพักเดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับมา
1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 ตัว
จักมันเว้าว่าจะสิไปยามใดยายหลอดว่างานเลาหลาย เลื่อนว่าสิโทรไปถามแถวบุรีรัมย์ว่าเขาสิให้ไปติดมื้อใด
แข่งกันสร้างบ้านฮะ
ที่แรกว่าสิไปติดบ้านเราเลยเลื่อนว่าไปบุรีรัมย์ บ่กล้าไปบ้านเราหรือเปล่าบ่รู้
ถ้าแม่ไม้มวยไทยต้อง เจเล่พาขาวถ้าเรื่องหัวต้องปุ๋ยสมพลังเคมีอินทรีย์ตราประทอง
ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็
อันนี้ก็ไว้บ้านเชื่อมต่อกัน
เป็นภาพช้าผลงานในยกที่หนึ่งนะครับ อุ่นเครื่อง6ยกของพงศักดิ์เล็กกับเพชรซาอุ และชกไทยนะครับกางเกงขาวแถบน้ำเงินนั่นแหละครับแต่ว่าชื่อเพชรซาอุ นี่คือผู้ให้การสนับสนุนรวมทั้ง ประธานอำนวยการประธานจัดการแข่งขัน ขอบคุณเครื่องดื่ม M150 บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนเดอร์ซินลูกหมากรถยนต์ ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดและโช้คอัพรถยนต์
เว้าใส่เลาอยู่มื้อวานนี้ว่า
พารากอน
ส่ำว่าพ่อคนที่สองบ่รู้จักพ่อตายคิดว่า
ลุ้นกันต่อนะครับ เริ่มจะดุเดือดแล้วครับเดินชนแล้วครับทั้งคู่
พ่อคนที่สองเลารบ
เพชรซาอุก็ไม่มีถอยนะครับซ้ายกระแทกตัดลำตัวครับต้นน้ำต่อยก่อนเลยครับชกก่อนได้เปรียบ
ดูแลทีหลัง น้องนุ่งเดียวกันก็ต้องเบิ่ง ตอนนี้ช่วยได้ก็ช่วย
พงศักดิ์เล็ก มีลอดใต้ท้องแขนมีย่อมีเล่นหัวไหล่เลยครับนาทีนี้ ดูครับ ตะกั่วมาเป็นชุดเหมือนกันครับ ประเภทเลือดห้าวนะครับรายนี้ อารมณ์ค่อนข้างจะดุดันรุนแรงครับ ใส่ทั้งตัวทิ้งทั้งไหล่
จุดขายของพงศักดิ์เล็กก็คือเป็นมวยที่ขยันต่อยหมัดนะครับแล้วก็ลูกติดตามนั้นถือว่าทำได้ดี
คือเราเรา คิดว่าสิเอาเรื่อง คือนั่น กับชาวบ้านเขาว่าเออ กับอันนี้
น้ำหนักหมัดใช้ได้ครับโอ้โหเจอฮุกซ้ายสวนครับ
ว่า กับผู้สาว
แม่อย่างที่เรียนให้คุณชัยทัศน์ครับ
อายุมาผู้เก่า
ไม่เสียดุลการค้าครับ
แล้วเราก็เอาผู้เก่าประมาณนี้นะก็เลย
ของดีในเมืองไทยมีอีกเยอะครับดูครับ
เลยมาเองไปมาเอาไป
มาไม่มีกลัวนะครับเพชรซาอุเอาครับ ดูว่าแรงเสียดสีลูกบูของพงศักดิ์เล็กเพชรซาอุจะ
ผัวก็เรากลับบ้านไปไปโดนหน้าไปโดนหยังชาวบ้านเขาก็ต้องรู้
ทนได้หรือเปล่า
บ่ต้องเว้ากันว่าหยังว่าแม่ก็บ่อยู่
จุดของเครื่องก็คือน้ำเงินนั้นได้ช่วงนะครับ
บ่เมือง
เป็นมวยที่ยาวกว่า
ก็สมบัติกับผู้สาว
นะครับหมัดฮุกของพงศักดิ์เล็ก ลำตัวแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เจาะอัปเปอร์คัตไม่เข้านะครับเพราะว่าตำแหน่งการ์ดของเพชรซาอุนั้นเหนียวแน่น
1 2 3 4 อ้าวเฮ้ย
แล้วสวนนะครับทางด้านของเพชรซาอุลดการลงมาครับติดชายโครง
ขออภัยฮะ
สีข้างนั้นถือว่าเป็นจุดเหมาะหรือเปล่าครับเอาละครับเคาะไปออกข้าง
เฮ้ยมึงกดทำไม
หลังแปะโอ้
ขวาฮุก เข้ากกหูครับหล่นเลยนะครับเนี่ยครับ
1 2 3 4
สงสัยว่าจะจบนะครับน่าจะจบแล้วครับลักษณะแบบนี้ ลุกไม่ขึ้นครับโอ้โห จบเลยครับ จบยกสองเองนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไว้ครับคุณชัยทัศน์แกเคาะแรงมากครับ
ฮุกขวาสั้นๆนะครับ
งอ
ดูนะครับน็อกบัตรนี้ครับ ดูครับฮุกขวาครับโอ้โหเข้าเข้ามา
อันนี้ยอมว่าบ่แม่นหยังแบบว่า
ดูครับมุมนี้นะครับ
เราบ่อยากสู้ว่าเราก็
เห็นโยนเลยครับ
ดูแล้วเต็มกกหูมากกว่านะครับ
เบิ่งมาโดนแล้วเราบ่อยากให้ ให้มันรุนแรงอะ
นี่นะครับที่มาที่ไปหูดับตับไหมครับปั๊บคุณชัยทัศน์
ถ้าเอาไปแบบนี้เราก็บ่อยากสู้
เต็มกกหูเลยครับภาพช้าๆชัดๆจากช่องเจ็ดสี
แต่พอสิสู้ต่อแล้วมันบ่แม่นเนาะมันเป็นแบบนี้
พักชมโฆษณาครับ
ก็เห็นเขาว่าว่าเจ้าของเป็นว่า
100 ปีมิตซูบิชิสร้างที่สุดแห่งเวียงกระเก่าวันนี้ทุกรุ่น
ไม่ได้หาเรื่อง แต่มาคุยกัน
กล้าเพิ่มประกันภัยชั้นหนึ่ง3 ปี
อ่า
กล้ารับประกันคุณภาพ 5 ปี กล้าฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี ถึง 31 กรกฎาคมนี้
จะลุยงานหนักช่วงล่างต้องแกร่ง ผมมั่นใจผู้หมักรถยนต์เจ็ตผู้หมักรถยนต์นวัตกรรมใหม่แต่งเหนือชั้นคุ้มค่าหายห่วง
เอาฮะท่านผู้ชมตอนนี้บ้านของเราก็ยังไม่เสร็จนะฮะ
แต่เพิ่นเว้า
อ่ะขนมลูก
ย่าคะ
ปู่ย่าชอบให้ขนมหลานจนฉันกังวลว่าลูกจะฟันผุค่ะ
ใช่ อาหารอาจติดซอกฟันแล้วทำให้เกิดฟันผุ ลองคอลเกตที่มีลิควิดแคลเซียมและฟลูออไรด์ที่ช่วยให้ฟันแข็งแรงและป้องกันฟันผุ
รักกันฟันไม่ผุ
เอ้าบี
คอลเกตช่วยป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพ
นี่กูเห็นหยังล่ะ
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
จะพาชมไฮไลท์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือการถ่ายทอดสด จากคลอง3ครับวัดเกิดการอุดม เครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์
ฮะท่านผู้ชม ผมก็ต้องขอโทษทีนะฮะ
เอ็ม150 พลังความต้านสถานโลกคู่แรกนะครับพงศักดิ์เล็กกับเพชรตะกั่ว
เพราะว่า ผมทนไม่ไหวแล้วผมก็เลยต้องสร้างแบบนี้
ยกหนึ่งผ่านไปได้เลยครับแต่ยกสองนั้น
ถ้า ใครรังเกียจผม
พงศักดิ์เล็กเน้นนะครับเน้นที่ลำตัว
ผมก็
เจอฮุกซ้ายสวนครับแล้วจังหวะนี้นะดูครับ
อันนี้ให้อภัยฮะ
มันไปเขาคน
ฮุกขวาสั้นๆครับลงเลยครับ
ไม่ใช่ฮะ
บีมไปเขา
ผมก็ต้องโทษตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ทิ่มลงไปเลยครับดูขวานะครับ
ที่
ต่อยอ้อม
มัน
ผมต้อง
ไปทางด้านข้าง
บอกคนในสามร้อยห้า
โกงอย่างนี้
ไม่ทันระวังครับการอยู่ด้านหน้า
ร้อยแม่เสียตับ เออเห็นหน้าแม่
หมัดขวาเจาะไปที่ด้านหลังนะครับ
แม่ติมว่าซั่นว่า
แถวแถวกรามแถวขมับนั่นแหละครับ
มันไปจับมัน
ผลสุดท้ายครับ
หยังมาจับ
อุ่นเครื่องได้งดงามนะครับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น
ฉลาก หมอนบันไดมันหน่วย
นะครับ
เอาไว้ในรถอยู่
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับเป็นว่าแค่ยก2นะครับ
ว่าเว้ากันก็บ่เดียวอยู่
พงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่นก็
แม่
2 นาที 14 วินาทีนะครับ
เอา ก็ให้เหี่ยว
ของยกที่ 2ก็นี่นะครับชูมือหราเลยอ้าวรับทองคำก่อน
ตาม แม่ว่ามันเป็นตาม
จากประธานหน่วยการนะครับของเราดร.วิรศักดิ์ธาดา
โอ้ นี่ว่าจะเหลือเลยว่าสิ
นี่นะครับเอาทองไปเลยนี่ของแท้ของแท้แน่นอนที่สุดเลยทีเดียวชูมือด้วยนะครับ
เก่งนี่หยัง
แล้วก็ตามมาด้วย M150 นี่คู่นครหลวงมาโดยตลอดนครหลวงโปรโมชั่น
แป๊บหนึ่งฮะ ครับ
แล้วก็มาซาบามนะครับพาราแคบด้วย ติดตามด้วยลูกหมากเกตนะครับวันนี้น้องโจนะครับนี่รองกรรมการ
เกมโหมด
ไม่โหลดในร่องสามารถเรียนไว้ถึงแม่
ผู้จัดการของลูกหมากเกตวันนี้มาเลยทีเดียว คุณอธิราชกอบบุญนะครับ
แต่ไม่ออก
ปุ๋ยปลานิลทองนี่หมาย
มันไม่ตาย
B E A
นี่ปุ๋ยปลานิลทองติดตามมาด้วย
B
ยาร่านะครับแล้วก็เนสกาแฟ
แต่ว่าตอนที่เราไปเรา
ยากระใสเส้นตราหัวเสือคุณธรรมศักดิ์ชีววัฒนศักดิ์นะครับกรรมการผู้จัดการโซโลนะครับโซโลแล้วก็กิโต้ด้วย
เรา
โทน้ำติดตามด้วยยาดมตราโป๊ยเซียนลูกหมากรถยนต์ตราหุมา PKT ไส้กรองน้ำมันเครื่องอพอลโลคุณสุรเชษฐ์พิชัยปากรยาน้ำเสือ11 ตัวนะครับ
ช่วยสร้าง ทำเซต
ติดตามด้วยท่านหนูเมืองพิจิตร
เดย์
แล้วก็ท่อ PVC ท่อน้ำไทยด้วย วันนี้พี่เจี๊ยบของเรานะครับพี่เจี๊ยบของเราในนามของสีลีน่าแล้วก็สีคิวคอบราติดตามด้วย
กัน ว่า
วาซิงนะครับ
อ้วน
น้ำมันเหลืองเทงเซนอิวแล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่ซินาจี้ ยาพ่นกายตราพญานาคพญาเพนผ้าโสมหลีตะกุจับเอวาชนิดเม็ดยาพ่นกายตราเสือ
อืม
คนงานเลย
11 ตัวคุณเจริญเฉียบประดับแล้วก็ตามมาด้วยยาน้ำแก้ไอเสือ11ตัวแล้วก็วันนี้นะครับ ในห้างเชิดชัยโค้ชเอาแอนตาซิงเข้ามาก่อนครับแอนตาซิงติดตามด้วยทิฟฟี่
แต่แบบ
แล้วก็ทูสเปเชียนตามมาเลยทีเดียว
นี้
แล้วก็คุณมนวัฒน์อ้าวยังไม่ถึง
แล้วเราไปกินเขาเรากินเขาเอง
ยามทารุสุดวงตะวันตราใบหอมมีทั้งเม็ดแล้วก็แคปซูลด้วยนะครับ
เราไปเราอยู่ที่เรากินเรากินเราคือว่าเรากิน
แล้วก็ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่ง คุณภาพระดับสากลเลยทีเดียวแล้วก็โชคภาพพารากอนด้วยนะครับคุณมนวัฒน์ธนกิจเจริญวน
เนี่ยมันแรกนี้เรา กินเขา เราเสีย แต่เราอยู่เดียวเขาคือเราหากิน
ก็กรรมการผู้จัดการนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอเมริพรมาทานปุ๋ยฟ้าอรุณนะครับปุ๋ยฟ้าอรุณปุ๋ยดิ คู่คุณ แล้วก็เบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับ เบอร์หนึ่งสมุนไพรวันนี้มาร่วมงานด้วย แล้วก็ขนมปังดีนะครับใหม่สดรสอร่อยต้องขนมปังโกเบตขนมปังโกเบตวันนี้นะครับขนมปังโกเบต
โทรไปนะ ไปซองเฮาดีดี
แล้วก็
ให้เบียร์ว่า 40 บาท
ตามมาด้วย ป๋าเด่นแชมป์สูตรนะครับนี่จะตัดสูทเท่ๆแล้วก็นึกถึงเลยเด่นแชมป์สูตรทั่วประเทศแล้วก็งามวงวานด้วยนะครับ
มาต่อย มาต่อยเฮาอยู่ เวลา เดี๋ยวเฮานั่งรถไปเช้ามาต่อยเฮาอยู่
ติดตามด้วยยาแผ่นเสือ 11 ตัวในห้างเชิดชัยนกอินนัน
เออนะ ลงมือนี่นะ
วันนี้โดยสจเล็กของเรานะครับสจเล็กเมืองนนท์ของเรากาแฟโฟกัสนะครับกาแฟสำหรับท่านชายโดยตรงเลยทีเดียวสจเล็กเมืองนนท์นะครับนึกถึงกาแฟก็ต้องกาแฟโฟกัสวันนี้นะครับ
เพิ่นมา
ช่วงนี้พักครู่เดียวก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิลองถามเลาอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าสิโทรไปบอกเลาอยู่ว่า เลาอยู่หม้องใด
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย
ลองถามเลา
ศิลปะวัฒนธรรม สีสันดนตรี บ้านเมืองทันสมัยก้าวไกล
ฝั่งบีมปูสุด
อาหารการกินที่
ฝั่งบีมขุดเสร็จยังโต๊ะ
บีมไปอาบน้ำตัวมอมแมมหมู
แต่นี่ความเป็นเกาหลี ที่
ไปถือบอลมามือเพิ่นอันหยังเกาะ
ยาน้ำสกัดเกาหลี
มือเป็นไงนะเบียร์
จากตราแกงประเทศ
มือเคส
และ
มือเคล็ด
บำรุงโลหิตคุณค่าสืบเนื่องยาวนาน
นิ้วโป้งเพิ่น ไปเข้าค่ายมา3-4 มื้อมือเคล็ดนิ้วโป้งเพิ่น
ถ้าแม่ไม้มวยไทยต้อง
ไปไปหับเพิ่นไปเตะบอล
จระเข้ฟาดหางถ้าเรื่องมวยต้องสมพลังเพลงอินทรีตรากระทิงทอง
ครูก็ หมู่เพิ่น
แผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบเป็นหนองใช้เย็นเกล็ดครีมประกอบด้วยกุยดาเย็นต้าไมซินซัลเฟตเจ้าของเดียวกับครีม
เตรียม เหลือบ่หลายดอกนักเรียนผู้ใดบ่มีพ่อไปรับ ครูก็ไปส่ง
โบนัส
ตัวยาโทนับใช้รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา
ไปอาบออกมาก็เตรียมตัวแล้ว
ครับ พี่อูใช้สีโป้อะไร
ผมเลือกใช้สีโป้ที่ดีมีคุณภาพ สีโป้ลีน่า
เออเดี๋ยวสิลองถามเลาใหม่
เนี่ยถึงโป้สวยขนาดนี้โป้ง่ายครับเนี่ย
แต่ว่าเขาเจ้ายื่นกันหมดแล้วแม่นบ่
ไม่มีสะดุดต้องสีโป้นีน่าผมสมิงขาวยืนยั
อืม
อัน
น
หยังเกาะอ้ายอันเสองคน
แล้วก็ท่านผู้ชมผมก็ ไม่ค่อยพูดอะไรนะฮะผมก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชม ในที่สุดผมก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ ซูมให้ดูฮะ ว้าว นี่คือบ้านหลังแรกของพวกเราฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปต่อไปด้วยฮะนะลืม นะฮะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้